สวัสดีครับพี่น้องจากช่องช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสครับมื้อนี้ก็ มาแต่เมื่อคืนนี่แหละครับก็ว่าได้ถ่ายคลิปฝนตกบ่มีอารมณ์ วันนี้มา ไปนอนพักแล้วที่นี่ก็ ออกมาหางานแล้วครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งเงียง มาเบิ่งความอลังการครับ เพราะว่าหน่วยสอง สองกำลัง เพิ่นกำลังไอ้ตั้งตู้อยู่หน่วยหนึ่งน่ะแล้วแล้ว โอ้ย ไปพาพี่น้องไปชมความอลังการงานสร้าง นี่ครับป๊าดจอ แอล อี ดี ไหม คักมาเนี่ยแท้ คักอีหลี ความอลังการ แรงมา เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เบิดเท่านี้ สุดสุดอีหลี ส่วนส่วน ชุดนี้ก็เอี่ยวทางร้านตั้งเอาพี่น้องรถเคล็ดแล้วบ่ทัน สวัสดีครับ
ถึงมาได้ครับ
เมื่อคืนนี้จ้ะ
อ่า
ฝนตกนิดเนาะบ่เข้ามาแล้วให้แต่ถ้าเพิ่นเอา power มาเมื่อคืนนี่
บ่ได้ท่านเขามาบ่
ฮะ
เมื่อคืนนี่เขามาบ่
ผมบ่ทันเข้ามา
ผมจะมาเนี่ย
เพราะให้เสี่ยนนท์หาที่พักให้ผมไปก็ไปอยู่ที่พัก
ไปเอาปากกามาไป
โอ้
ร่างการร่างการร่างการ
แม่นหยังอีก
เพื่อนนี่
แม่นอีหยังน่ะยกโป้มาคือหยัง
บ่ยอดเลย
บ่ไอ้ตั้งผมถามกัน
อิหยัง
เอาโฟกรีบยกขึ้นไอ้ผมมันยกลงได้
เออคือบอกพวกนี้มาพร้อมซั่นน่ะบ่เห็นเขาเฮ็ดหรือ แต่ว่ากูว่าถ้าเอา
เอ้ยเอารถสไลด์มา
ว่ารถพวกนี้มาก็ว่าติดอยู่นี่แหละรถ
บ่ผมถามเนี่ย
หยัง
ฟรีแรกๆเลยครับ
แถวนี้ก็ต้องอยู่ได้บ้างมัน
เออทำไมอ่ะ
โอ้ยว่าถอ
อ๋อเขาก็
ซึบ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 มันต้องแรงเนาะบ่แรงบ่ได้
ตุตะตุตะอยู่
ก็ได้แล้วก็ถามว่าแถวนี้ก็ต้องอยู่ได้บ่
มันต้องแรงไง ห้ามเปิดซึบซึบเด็ดขาดมื้อแรงบ่เอา
เอา กันนะผมยืนเรื่องสี่กับไอ้นนท์เนาะ
มันต้องแรงอย่างเดียว
ขาดบว่าเสียหนาบ่ได้นะ
เออ
ผมยืนเรื่องสี่มาขึ้นเนี่ย
สโลแกน
ตึบตึบตึบเลยเดี๋ยว
ไอ้นนท์น่ะไอ้นนท์บอก
นี่ครับ
ของแท้เลย
นี่ครับจักเทียบบ่เทียบต้องฟังต้องมาสัมผัสเบิ่งเอาครับเนาะ เนาะแม่นบ่
ผมใส่นอนตั้งเมื่อคืน ตั้งถาตั้งตู้ตั้งนี่ให้ซอยกันเนี่ยครับ
เออ ชัดเป๊ะเลยติ
ไล่สายอะไรยังซอยซอยกันเมื่อคืนนี่
ตึบตับชัดเป๊ะเลยติบัดนี้
แม่นครับ
โอ้ผมนอนอยู่รถพุ่นอ่ะผมยังตื่นสะดุ้งตื่นเนาะตึ๊บรถไผ่มาเปิด
นั่นไหม
เจ้าได้มาฟังบ่เมื่อคืนนี่
ผมผมก็ไปก่อน
นี่
บ่บ่บ่ต้องหาว่าต้องหาว่ารับสาย
ผมก็ไปก่อนประมาณหกทุ่ม
อดอดบ่ไหว
โอ้ยผมไม่ได้นอนสองสามมื้อผม
โอ้กลับมาฮอดอันอันมาฮอดหม้องอันนาเนี่ยผมมาฮอดอันนา เซเว่นเนี่ยวันก็สิตีหนึ่งแล้วเนาะ
บอกว่าห้าสิบกิโล ถ้าได้แต่สองทุ่มห้าสิบกิโล
หลับล้อเลยเหรอครับบัดนี้
มาหอดเลย
โอ้
ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสอง
แม่น
นั่งถ่ายแล้วสามทุ่มสองทุ่ม
แต่ว่าก็คุ้มอยู่เด้คุ้มอยู่ผมว่าคุ้มอยู่เด้นี่นี่เฮ็ดคุ้มอยู่
สุดยอดแล้วครับ
คุ้มอยู่เด้นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งการันตีโดยป๋าอำนาจพาเพลินครับเราพาเพลินอย่างเดียวครับสุดยอด
ยาวอลาด
มื้อแรกเนี่ยได้ครับว่าตาบ่แดงบ่ยอม
โอ้ยาตาแดงเพราะ
ใส่ใส่ใส่หมดว่าเปิดหาเม็ดนึงก็อยู่ๆตาหลายแล้ว
มื้อขึ้นหา
ยาตาแดงนะครับ
เออ
มื้อขึ้นหาเม็ดครับ
ถ้าตาแดงมันยื้อยากเลย
บ่อยู่
นี่ครับ
ต้องหาแขนมาขานแขนมาดีน้ำ
กะจังว่าจังเอา
พูดแล้ ว
แขนมาเกาะแล้วล่ะ
แขนมาตาดเทิงอีกเทียหนึง
อันดับแรกคือคือตั้งอยู่ไหนก็
บรรยากาศครับในงานครับมื้อนี้ก็ที่สิงสถิตอยู่นี่เบิดคืนเบิดมื้อเบิดคืนแล้วครับพูดแล้วรถแห่ก็
แม่น ตั้งสามก้อน แล้วตั้งกลางนี่จัง
สี่เหลี่ยมมันบอกที่แบบ
คักขนาดได้รถแห่บุญนะครับพี่น้อง
เอาคือว่าแบบแบบเป่ากันแบบพี่สิบปีมาเนี่ย
นี่ สิบสองล้อไปจอดใส่สนาม
ข้างก็ได้แค่นี้
ฮะ
แม่น
สู้ก็ต้องเพื่อไฟแรงเป็นเงา
ฮะ
ว่าไง
เปิดปิด
เป็นหนึ่ง
ปิดวงอ่ะปิดวงปีหน้า
ต้องไฟแรงเป็นเงา
ยากมีอยู่แล้วไหม
อีมีสิบสองล้อมาจอดล้อหนีได้ประเทศน่ะโอ
มีบ่มี
อ๋
้ย
บ่มีอะไรตัว
มาทาน
อ
ฮะ
อ๋อ
นี่สัญญาดึงจาก
โครงการหน้ามันว่านะครับ
นี่ไปหันอันนี้
คือวางแผนไว้ไกลครับ
แม่น
อันนี้ก็ดึงมันนี่ก็
เสียเอ็ดไปได้เสียเอ็ดอ่ะ
นี่นี่อะไรสองข้างก็ได้
นอนหลับดิ
ไปพักผ่อนครับเพราะว่าแกก็ดูแลงานเมื่อ
ขึ้นข้างละสามเออ
เออ
คืนโยมเมื่อคืน
เออ
ตั้งเลย
พร้อมแล้วมันพร้อมแล้วมัน
เออก็ตั้งพื้นละ
อันนี้เช็คแล้วครับ
เช็คแล้วพร้อมแล้ว
ตั้งพื้นตั้งพื้นน้ำเสาทัดนี่
แม่น
อันนี้เช็คแต่เมื่อคืนเอ้ยเช็คแต่
บ่ต้องร้อยเอาง่ายๆ
โอ้ร้อยเยอะร้อยไงนึง
เมื่อคืนแล้วครับแล้วลากมาเก็บ
อันตั้งพื้นไม่ได้
บ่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  ไปหาเฮ็ด
มันเหยียดกระเทือนมันเหยียดนะครับมันหัวมันอย่างนี้
บ่ บ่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 
พี่น้องผม
เอาร้อยเดียวไม่หนี
โอ้ผู้ใดมาปูสาดปูเสียไว้เถอะ มือแรงมาสัมผัสได้ครับพี่น้อง กับความอลังการ กับระบบเสียงกับเสียง เสียงกลางอเมเจอร์ครับชัดแท้แน่นอนชัดเป๊ะแท้แน่นอนครับเสียงแหลมบักย่างไรครับไม่ต้องสืบ
เอาเด็กมายืนออก
สิบเซฟแน่นอนครับ
อันนั้นแบบแขนแบบนั้นแต่ว่าแงน
สิบเซฟสิบเซฟแน่นอน ไม่ต้องห่วง
ต้องว่าของมันคือนั่นว่ามันเบาติ
แขนปีเนียมแต่ก่อนเรามีแขนปีเนียมอยู่
เดี๋ยวประกับ ประกับแบบเขามีบ่บัด
บ่มีคันบ่มี
บอกมันเป็นแขนปีเนียมยืดออกมาห้อยโดยตรงไหม
มื้อนี้ยืมเขาก่อน
บ่เดี๋ยว
ต่อไปต้องทำเอง
พามาเบิ่งการตั้งตู้
แล้วเขาเหลืออยู่ที่เขาว่าเขาเหลืออยู่
ที่ตั้งลักษณะใด
เปียก
กันเหลือแปดตัวก็เอามา
ไอ้เปียกเอาจอดหรือไม่จอดนึงก็ต้องหยิบปากกาพอก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจอยอยู่ข้างล่าง
ถ้าจอดนึงไม่ต้องหยิบปากกาพอก็ได้ เอามาตั้งกลางผมมาตั้งเส้น
ตั้งจังใดละบาด
ไอ้ซ่า ปวดหัวอยู่เนี่ยเฮ็ดจังไดนะ
นี่ยกโอ้ต้องใช้คนหลายเติบอยู่ดิ
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นอันนี้
อิหยัง
ร้อยกีตั้งข้างล่างขึ้นไปแล้วเหล็กมันอ่อนแล้วของที่สิบสองตู้คุณเด้
โอ้แม่นเหลียเนาะ
น้ำหนักอะ บอกผมคำนวณเรื่องน้ำหนักตู้เด้นะเฮาต่อล้อขึ้น
ถ้าถ้านั่งร้านมันต้องเอามาอีกนะหรอกวันนี้ทัดอ่ะทัดมันต้องแข็ง
นั่งร้านนี่นี่นั่งร้านมาแล้วแล้ว
โอ้นั่งร้านมา
แล้วทัดห้อย
แม่นต้องแข็งนั่ง
นั่งร้านมา
ทัดห้อยแล้ว
ก้านประกบคู่
มา
แขน
ขึ้นไปจังซี่
ตั้งแต่มันเลย
แขนค้ำนั่นอีกเด้
แขนตัวนั้นแหละสำคัญน่ะ
ไอ้แขนค้ำนั่นแหละรองไอ้ตัวรับน้ำหนักคือแขนค้ำคนเนี้ยนั่งร้านบอซ้ำไหนนะ
มันต้องมีทัดเด้มันต้องมีทัด
ทัดมีทัดมีสองฝั่งอยู่แล้วแต่แขนโตภาพเนี่ย
ใหญ่ๆ
ล้อ
เออ
ล้อล้อครับสร้างหัวหน้าเพิ่นอยู่ ถ้าจีตั้งต่อเดียวก็ได้ เพราะว่าไอ้แขนแขนมันเป็นเป็นยูยูความมันน่ะเอามายูสองอัน
อืม
อยู่ในรถน่ะอยู่ในรถฟอร์
อยู่ตั้งอันเดียวอันเดียวที่ว่าขึ้นไป
ต่อเดียวแล้วเอาขึ้นกลางอ่ะ
เออได้บ่
ได้แต่ฉาก
อู้แต่ว่ามันใหญ่ โอ้มันมันนั่นหลายตู้เติบเด้เนาะ
กากบาทบอกกากบาทมันเนี่ยแล้วขามันตั้งตรงเอาแค่มายึดสองฝั่ง
อืม เสี่ยวพี่ติตั้งทั้งทั้งหลังพี่ติ
นั่นครับ มันที่ได้แบบนั้นแหละเพราะว่าตู้เบสเรียงกันมามันก็สุดที่แล้วไหม
อืมตั้งทั้งหลังจั่งอีได้
มันก็ต้องนั่ง
ถ้า
มองกลางกึ่งกลางตู้
ถ้าถ้าถ้าที่ตั้งให้มันอยู่นำกันก็ต้อง
เมื่อกี้แบบเดียวกับลำรถตู้ลำโพงเลยครับ
เออแต่ว่าถ้าถ้าแบบนี้ก็ได้คือกันเราก็เฮ็ดดีๆเอามันคอดคนละตัวอยู่บ่แม่นหรือ
นั่นลากกึ่งกลาง ครับ ไม่ได้เปิดพร้อมกันดอกตัว
ก็ลองเปิดลองเบิ่งคันมันคันมันไปเฟดกันก็บ่ต้องเปิดมันมีสองอย่าง
แมนแต่ผมย่านแต่น้ำหนักเนี่ยตอนนี้ที่
เออ
ที่ที่คิดที่กันน่ะคือน้ำหนักตู้เสียงกลางเนี่ย
ครับ เพราะว่าตู้รถรถลำโพงเฮ็ดบ่ทันครับต้องเอาตู้มาตั้งเอาครับพี่น้องมันก็เลยสิยากแหน่จักหน่อยป๊าดเต็มมีกีกเด้ว่ะ
แล้วผมจะยก
ยกลงมาแล้วชั้นที่สามพุ่นป๊าดคือหนักแท้ว่ะ
บอ ผมคิดทอด W เจ้าเลยช่วงรุ่นบุกเบิกอ่ะหกคนเนาะปิ้นลงเอายกแบบ
เออ
W เลยนะ
แม่นโอ้แต่ว่าอันนี้หนักเดะ
กระสูงโพดตอนยกขึ้นเอาโฟกลิฟต์ยกขึ้นแล้วตอนลงเอาคนยกลงนี่นะ
<laughs> เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมเด้อ
สร้างเฮ็ดแต่แนวให้เรียนวิชากันหลายๆอย่างนะ
อืมต้องซี้ล่ะมันต้องซี้แหละรสชาติรสชาติ
ให้ศึกษาวิชาหลายอย่างแค่น่ะเดี๋ยวเพจจอใส่ป่าหน้าครับ
ของกันเนี่ย
ได้ปะเนี่ย
พอเลยเพียกเลียนไหมเลียนเลยเลียนเลย
ต้องวางแผนให้แน่นอนครับพี่น้องคือวางตั้งยากเติบอยู่เดะบ่เกิบกับ
อย่าสาผมจะ
สะดวกสบายก็คือรถลำโพงแหล้วครับพี่น้อง
สาอยู่
จอดปุ๊บก็ยกขึ้นปั๊บโอ้แต่ว่าถ้าถ้าเฮ็ดทันเนาะเอาเอาใส่คันเก่าเนาะ
บ่ เฮาเกี่ยวยังไงมันบ่ทัน
เพราะมันมันบ่ทันเราก็เอาอั่น
มันบ่ทันบ่แต่แต่แต่เรื่องน้ำหนัก
อ่ะ